โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะปราศจากโควิด สิบเก้า แล้วก็เอ่ออยู่ดูผมไปนานๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะจะอวยพรเลยคือขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ไม่เกลือนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มตัวละครใหม่นั่นคือเจ้าเกลวินนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณตีสี่นะ ในเกมก็จะประมาณตีห้านะครับ โอเค ตัวละครอย่างเจ้าเกลวินที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือนินจาปีศาจที่ว่องไวดุจลม จำกัดการมาเยือนแล้วนะครับ เจ้าเกลวินนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำการ สุ่มเจ้าเกลวินได้ภายในกี่ใบนะครับ หรือว่าจะการันตีนะ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ออกก่อนการันตีแล้วกันนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะ ก่อนจะเข้าไปรับชมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคครับผมมาแล้วครับนะเดี๋ยวเรามาทำการ สุ่มเจ้าเกลวินกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเอ่อเตรียมตั๋วดำไว้อยู่ที่ สองร้อยห้า ใบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะ ขอแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยได้ก่อนการันตีหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่ได้ก่อนการันตีนี้บอกเลยว่าเกลือต้อนรับปีใหม่แน่ๆนะ ก็ในปีใหม่นี้ก็หวังว่า จี เอ็ม จะใจดีปล่อย rate ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่ารู้ว่าคนรอตัวนี้เยอะแล้วแบบปรับ rate ยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า rate เนี่ยจะยากแค่ไหนนะ แต่ก็เป็นธรรมดาของเกมแนวกาชานะครับ โอเคเราไปกดกันเลยสิบทีแรกนะครับ ก็เป็นกาชาแบบใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันแบบมีไซตามะมาต่อยอุกกาบาตนะ เราก็กดชาร์จกดอะไรไปก็ก็เพลินดีนะครับ แต่บางทีเนี่ยชินแบบเก่ามากกว่านะครับ แบบมันมีขึ้นกำลังโหลดอะไรอย่างเงี้ย โอเค รอบแรกก็ยังไม่มีแสงสีทองนะครับ เป็นทางด้านของแสงสีม่วงนะ ก็เราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ อย่ามาเกะกะ โอ้โห กอริลลาไซบอร์กนะครับผมนะ ในรอบแรกเราได้ทางด้านของกอริลลาไซบอร์กนะครับ โอเคครับผมไม่เป็นไรนะ รอบแรกยังไงมันก็ไม่มีทางได้เลยนะครับ ทีที่สองเรากดกันไปเลยดีกว่า มาแล้วไซตามะมาต่อยอุกกาบาตอีกเช่นเคย มันก็อาจจะนานหน่อยนะครับนะ เพราะว่าแอนิเมชันเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปแล้วครับ ต่อยอุกกาบาตไปรอบที่สองก็ยังไม่มีแสงสีทองนะครับ ยังเป็นทางด้านของแสงสีม่วงอยู่นะ ก็มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ โอเคแล้วมาแล้วก็กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเรา
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
กอริลลาไซบอร์กอีกแล้วนะครับ โอ้โหมาซ้ำถึงสองรอบติดกันเลยทีเดียวนะ นี่มันล็อกหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับผมทีที่สามกดไปเลยดีกว่านะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้ผมพูดช้าๆ พูดเอื่อยๆก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันหนาวมากๆนะ เพราะว่ามันเพิ่งตีสี่เองนะครับ โอเคไปเรามากดชาร์จก่อนดีกว่าตึ้มเข้าไป จังหวะนี้ไม่มีแสงสีทองอีกแล้วนะ เป็นแสงสีม่วงนะ ผมก็หวังว่าจะให้มันออกก่อนการันตีนะครับนะสำหรับเจ้าเกรวิน เอ้ย อย่ามาเกะกะอีกแล้วเหรอ นี่มึงสามรอบติดแล้วนะเฮ้ย ไอ้ลิง ออกมาสามรอบติดกันแบบนี้นี่ผมใจไม่ค่อยดีเลยนะครับ นี่มันล็อกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห โอเคผมไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ทำการสุ่มไปแล้วทั้งหมดสามครั้งนะครับ ต่อไปครั้งที่สี่ก็หวังว่ามันจะมาแสงสีทองเร็วๆนะครับ โอเคไปแล้วครับผม ชาร์จแล้ว ต่อยเข้าไปจังหวะนี้มีแสงสีทองไหมไม่มีนะครับ ก็ยังเป็นแสงสีม่วงอยู่นะ อย่าบอกนะว่าจะเป็นไอ้ลิงอีกอะ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วเราก็ อ๋อไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ลิงนะ เป็นผู้ส่งสารทะเลลึกนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราทำการสุ่มไปแล้วทั้งหมด เอ่อ สี่ครั้งนะครับ ก็ยังไม่เห็นแสงสีทองของ เอส เอส อาร์ บวกนะ เอ้ย เอส เอส อาร์ ดิ เอส เอส อาร์ บวกยังไม่มานะครับ มาทางเดือนกุมภานะ โอเคผมครั้งที่ห้ามาแล้วครับผม ก็ขอแสงสีทองแล้วก็เปิดออกมาเป็นทางด้านของเจ้าเกรวินแค่นั้นก็จบเลยนะครับ จังหวะนี้จะมีแสงสีทองหรือเปล่า เอาแล้วครับผมมาแล้วผมสำหรับแสงสีทองนะ มาตอนที่ห้าสิบใบอย่างนี้ก็ต้อง ขอลุ้นให้เป็นเจ้าเกรวินหน่อยละกัน ทุกคนกำลัง เอส เอส อาร์ ออกตอนห้าสิบใบก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่ทางด้านของเจ้าเกรวินนะ เป็นทางด้านของซุปเปอร์ดักชายสุดใจเกเรนั่นเอง โอ้โห ว้ายก็ยังไม่มานะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเกรวินนะ หรือว่าวันนี้นี่เราจะเกลือนะครับ เพราะว่าดวงมาตั้งแต่แรกๆนี่มันเกลือเลยนะ โอเคครับผมนะ ก็หวังว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของเจ้าเกรวินนะครับ เราชาร์จไปเลยต่อยเลยปึ้ม จังหวะนี้แสงสีม่วงลงมาแล้วนะครับ โอเค จะเป็นตัวอะไร ตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วทั้งหมด หก ครั้งนะครับนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ หากไม่อยากอับอายจนกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ เป็นทางด้านของเจ้าสเน็กนะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนที่ทำการสุ่มเจ้าเกรวินในวันนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้นะว่าหมดกันไปทั้งหมดกี่ใบนะครับ หรือว่าได้กันตอนทั้งหมดกี่ใบนะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนเริ่มมาเนี่ยมันดวงไม่ค่อยดีนะ ใจสังหรณ์แปลกๆนะครับ โอเคต่อไปเรามาทำการ ต่อยมาจังหวะนี้เป็นแสงสีม่วงหล่นลงมาแล้วปึ๊บปึ๊บโอ้โห ตอนนี้ตัวดำเราก็เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใบนะครับ เราทำการสุ่มไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง โอเคไปครั้งที่ แปด ก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็น เอส เอส อาร์ ออกมานะครับ ไซตามะทำการกระโดดขึ้นไปแล้วชาร์จจังหวะนี้ต่อยมาปึ้ม จะมีแสงสีทองหล่นมาหรือเปล่านะครับ เป็นทางด้านของแสงสีม่วงนะครับนะ มีทั้ง เออมีสองตัวเลยนะครับ เมื่อไหร่จะมา เอส เอส อาร์ ของพี่ทำไมต้องทำงานล่ะ ก็เอามาเติมเกมมึงไงมันเกลือขนาดนี้ เริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย ตอนนี้จะหนาวหนาวตอนนี้ร้อนแล้วนะ โกลเด้นบอลโอ้โหเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นี่คิดว่าผมจะต้องการันตีไหมเดี๋ยวเรามารอลุ้น เอส เอส อาร์ ตัวต่อไปกันครับว่ามันจะเป็นเจ้าเกรวินหรือเปล่า โอเคไป เราไปทำการกดกันนะครับ รอบที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่รู้แล้วนะ แล้วจังหวะนี้ไซตามะเข้ามาทำการ One Punch Man Smash ตูมเข้าไปรอบนี้ยังมีแสงสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ สองตัวอีกแล้วเหรอ จะเป็นตัวอะไรกันบ้าง มาดูกันนะ ใครกล้าขยับตัว โอ้โห บลูไฟนะครับ รอบนี้เป็นทางด้านของบลูไฟก็ยังไม่มานะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเกรวินนะ โอ้โห ออกยากออกเย็นจริงนะครับ เราสุ่มไปแล้วทั้งหมด แปดสิบ ครั้งนะครับ ต่อไปก็กระโหลกของฉัน โอ้โห Hammerhead อีกแล้ว นี่มึงมาอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เราทำการสุ่มตู้เกลวินหรือว่าเกลือวินกันครับเนี่ย โอ้โห ออกยากจริงๆนะ โอเค ต่อไปครั้งที่สิบพอดีนะครับ หนึ่งร้อยตั๋วเราผ่านไปแล้วนะ จังหวะนี้กระโดดขึ้นมาแล้วต่อยแล้วครับผม ปื้มเข้าไป แสงสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะผมก็สุ่มไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบใบนะ ก็ยังไม่ได้ตัวละครของเจ้าเกรวินเลยนะครับ ก็หวังว่ารอบหน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของเจ้าเกรวินนะ โอเค มาแล้วครับผมจังหวะนี้ใส่ตามาโดดมาเราชาร์จก่อนชาร์จยาวๆไป ชาร์จยาวๆไปแล้วต่อยมาจังหวะนี้ปึ้มแรงละเอียดมาเป็นแสงสีทองมาแล้วครับผมนะ ก็ขอให้เป็นตัวละครอย่างถ้าเอออย่างเจ้าเกรวินนะครับผม ข้าหมายถึงแกไงมักจะทำให้รู้สึกอึดอัด คำพูดนี้เป็นของเจ้าเกรวินเหรอ โอ้โห ราชาซีฟู้ด มึงมาทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมไม่มีทางได้เจ้าเกรวินแล้วนะ นอกจากผมจะสุ่มจนกว่า เอส เอส อาร์ ตัวที่สามเนี่ยจะออกนะครับ ถึงจะเป็นเจ้าเกรวิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เกลือต้อนรับปีใหม่อีกแล้วเรา ก็ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมก็จะสุ่มเจ้าเกรวินแค่หนึ่งร้อยแปดสิบใบพอนะครับ ไม่กดเพิ่มนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บตั๋วเนี่ยไว้ให้ตัวอื่นด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการสุ่มเจ้าเกรวินไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบใบแล้วนะครับ โอ้โห เกลือมากๆ เหลืออีกสี่สิบใบนะครับ ก็หวังว่าเผื่อจะฟุกออกนะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้สุ่มเนี่ยก็ขอให้โชคดีไม่ต้องเกลือแบบผมนะ ผมนี่บอกเลยว่าเกลือตั้งแต่ตีสี่ แล้วถ้าผมเปิดเสร็จเนี่ยผมไปนอนต่อบอกเลยว่านอนไม่หลับแน่ๆนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรเซ็ง อันนี้คือรีบตื่นมาเอ่ออ่านคลิปแล้วก็เดี๋ยวทำการตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะรีบตัดให้เร็วที่สุดนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ผมก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เหลืออีกทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทีนี้เนี่ยมันจะออกนะ ทีนี้เป็นทีที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ก็การันตีแล้วนะ โอเค ไปเราไปทำการต่อยกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอลุ้นว่ามีแสงสีทองมาอีกตัวหนึ่งก็พอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีแสงสีทองนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเอาไว้แค่นี้พอนะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำการสุ่มเจ้า เอ่อปู่บอมอีกนะครับ ส่วนเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้สุ่มหรือเปล่านะ เพราะว่า ตั๋วให้หมดให้เจ้าเกรวินนี่ก็ตั้งร้อยแปดสิบใบนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครเจ้าเกรวินนะโดนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใบพอดี ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครเจ้าเกรวินเนี่ยถ้าสุ่มได้มันจะมีคำพูดเอ่อประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการรับของก่อนเลยนะครับสิบครั้งแรกก็จะได้เป็นไอเทมอะไรพวกนี้นะ ก็ขอให้หลังจากวันนี้ไปเนี่ยผมดวงดีบ้างนะครับเพราะว่าโซนิกผมก็การันตีมีทัตสึมากิตัวเดียวนะที่ผมแค่สี่สิบใบออกสงสัยเนี่ยผมจะใช้ดวงมากับเจ้าทัตสึมากิหมดแล้วนะอยากทำธุรกิจกับพวกเราไหมฮะ ไอ้เจ้าเกรวินนี่มันมีคำพูดนี้ด้วยเหรอครับท่านผู้ชมมันทำธุรกิจอะไรวะ หรือว่าจะเป็นขายเกลือมันเกลือชิบหายเกลือวินผมจะไม่เรียกมันเกลือวินนะครับผมจะเรียกมันไอ้เจ้าเกลือวินนี่แหละแม่งเกลือจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยตั๋วดำผมก็ซื้อได้อีกยี่สิบสี่ใบนะก็เดี๋ยวค่อยทำการซื้อเก็บไว้รอตัวละครอื่นนะครับแล้วก็เซิร์ฟผมมีคนทำเกรวินขึ้นสี่ดาวแล้วที่เรียบร้อยนะนั่นคือคุณวีล่านั่นเองนะครับโอ้โห นี่เขาสุ่มได้ตอนกี่ใบเนี่ยเอ้ยนี่เขาสุ่มพร้อมผมเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเขาแย่งเกรวินผมไปแล้วก็หัวหัวกิ้วผมก็ได้ไปแล้วนะครับคุณอะตอมนะโอ้โหมีแต่คนได้เดี๋ยวทำไมกูไม่ได้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยคาดว่าน่าจะมีอาวุธเฉพาะของเจ้าเกรวินมันเข้ามานะถ้าผมสุ่มเนี่ยก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมต้องรีบไปตัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็จะไปทำการเที่ยวปีใหม่นะสำหรับใครที่ไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ขอเดินทางปลอดภัยนะปราศจากโควิด สิบเก้า นะอย่าลืมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย